สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ไร่ไผ่แก้วก็สิพาไปตำบักฮุ่งเหิมแต่ตอนนี้ยังบ่มีบักฮุ่งเดี๋ยวพาไปหาบักฮุ่งอยู่โพ้นพูนพี่น้อง เอาไปเก็บบักฮุ่งก่อนพี่น้อง ไปหาบักฮุ่งเหิม อากาศแดดร่มร่มตกพี่น้อง หาบักฮุ่งเหิมมาตำกินกับ คั่วจิโป่มครับพี่น้องอันจิโป่มเริ่มอันลงแล้วพี่น้อง ออกจากดงจากป่ามา อันขุดน้ำ อ่าโน่นน้ำหยังใดแล้วพี่น้อง อีโปมก็โอ้ยมันมันครับพี่น้องเขากระทอกเบิดล่ะครับพี่น้องงามงามมึงนะคุณ คุณนะเขาโอ้ยอันนี้เขาลืมผัวพี่น้องเขาลืมผัว บักฮวงต้นนี่ก็มีอยู่ มันสิเฮิมมาล่ะพี่น้องนี่เบิ้งเนี่ย บักฮวงเนี่ย หน่วยใดดีเนาะพี่น้องตามกโม หน่วยนี่บ่ หน่วยนี่บ่พี่น้องหน่วยนี่บ่ หน่วยนี่ก็คือ สูงกว่า หน่วยใดต่ำกว่าพี่น้อง อันนี้เพิ่นเรามีสองโอ้ยเพิ่นมีสองกวนพุ่นแหมพี่น้อง เนาะ เอาหน่วยนี่ล่ะพี่น้องไปเสี่ยงเบิ่งเด้อ หน่วยนี้ล่ะพี่น้องคือกว่าหมู่โอ้ยเหลือง สุกอีหลีนี่เบิ่งเบิ่งเพิ่มแน่นอนเพิ่มแน่นอน นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เพิ่มแน่นอนเหลืองปานนี้ ได้บักฮุงเฮิมมาแล้วพี่น้อง ขอโตปอกบักฮุงข้าวหนึ่งพี่น้องฮุงหมื่น ได้แล้วนี่พี่น้อง สุกเกือบสุกแล้วเกือบสุกแล้วเฮิมแบบแดงหุ้นหุ้นเลย ซอยแลบหลายบักฮวงเฮิมมันมัน ไอ อันนี้พี่น้องมันเละ มันสีเละ เอาเส้นใหญ่ๆในจักหน่อย เส้นใหญ่ๆหนาๆในจักหน่อย โอ้ย อืมใหญ่โพดพี่น้อง อ่ะ ตำเท่านี้ซะก่อนเบิ่งพี่น้อง ส่ำนี้ซะก่อนเบิ่งเนาะ มาเด้อบักหานี่เฮาสิได้ตำแล้วเด้พี่น้อง ใส่กระเทียม กระเทียมปอกแล้วก็มีพี่น้อง แล้วก็เอาอันบ่ปอกนำจักสองหัว อืมถ้าขาดกระเทียมก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ยขอโทษ ขออนุญาตเอาส้อมขึ้นมาไว้ทางพี่ก่อน อันใส่เครื่องลงไปก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาลบวงหนึ่งเด้อพี่น้อง น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรสก็หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง ผงชูรส แป้งนัว แป้งนัว ใส่บักกอกพี่น้อง โอ้ย บักกอก บักกอกอันนี้แห้งแล้วพี่น้องอะ บักกอกเละแห้งแล้ว แล้วก็บักนาว บักนาวลงไปเลย โอ้ย บักเขือเทศก่อนพี่น้อง บักเขือเทศก่อน นาวนำ บักฮุงเฮิม โอ้ยเนี่ยพี่น้องเฮีย ส้มนะจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวยั่วก่อน ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาบวงหนึ่งพี่น้อง บวง ช้อนโต๊ะเลย แล้วก็ขอตักปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกบวงใหญ่หนึ่ง สองบวงซะ บวงครึ่ง บวงครึ่ง ย่านมันนัวเนาะ ย่านมันนัวโพดพี่น้อง เอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง ซิมเบิ่งรสชาติก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง ซิมเบิ่งรสชาติก่อนก็ได้ ขาดปลาแดกพี่น้อง ขาดปลาแดก เติมปลาแดกอีกจักบวงเนาะพี่น้อง พอดีแล้วพี่น้อง เอาบักฮุ่งใส่ บ่ต้องใส่เส้นหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันบ่แซ่บ ยั่วเข้าใส่กันมาหาดิพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้องตำบักหุ่งกลางทุ่งบานี่ โอ้ยสุดยอดแซ่บแซ่บคักขนาดเลย ว้ายพี่น้อง สมมติเป็นแต่แซ่บแท้ ตำบักหุ่งเฮิมกลางทงพี่น้องเบิ่ง โอ้ยสุดยอดสุดยอด ใส่บักกะถินแหน่จักหน่อยพี่น้อง บักกะถินเก็บจากต้นเลยเด้ หูดใส่โลด นี่พี่น้อง บักกะถินก็ใส่แบบสดๆเลย หูดบักกะถินใส่สดๆโลดพี่น้องนี่เบิ่ง เสิร์ฟกับอันนี้ได้พี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งอันนี้คั่วจิโป่มคั่วจิโป่มพี่น้อง คนได้หากินยากเด้อพี่น้อง คั่วจิโป่มคั่วจิโป่มตำบักหุ่งเพิ่มพี่น้อง เติม กีโปมคั่วกีโปมลงไป แซ่บบักย่างคักครับผม เชิงมัน ตำบักหุ่งเพิ่มแซ่บๆสมๆไว้ห้วยพี่น้อง ใส่บักกอกน้ำ โอ้ยสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเชฟขออนุญาตพาซิมตำบักหุ่งเฮิมกลางทุ่งนาเด้อพี่น้อง โอ้ย อืมสุดยอดพี่น้อง ส้มบักกอกส้มอ้วยห่วย แซ่บแห้ง อืม มีบักกะถินผักเกษตรใส่น้ำ อืมสุดยอดพี่น้องสุดยอด มื้อนี้เชฟกะขออนุญาต กินตำบักฮุงแซ่บๆกันเด้อครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพามาตำบักฮุงใส่บักสัง แน่ใส่บักกระทกโลกแน่เนาะครับผมรสชาติจะเป็นจังไดแซ่บเพียงใดเดี๋ยวมาติดตามกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาไปกับบรรยากาศยามค่ำยามแลงกี่ฟ้าค่อยเป็นแสงแดดส่องอยู่ทาง ตะเวนออกพุ่นครับพี่น้อง แดดกำลังค่อยลงแล้วครับพี่น้องตอนนี้เนาะ ลาไปก่อนเด้อครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย